สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมเล่ต้องบอกเลยว่าสาวไทยของเราถือว่าเนื้อหอมจริงๆครับ ล่าสุดได้มีการประกาศออกมา ซึ่งเป็นข่าวที่ยังไม่เป็นทางการ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการที่สโมสรไหนสาวไทยของเราจะไปเล่นสโมสรไหน ต้องรออย่างเป็นทางการจากสโมสรเลยครับ แต่ว่าล่าสุดก็มีเพจ ซึ่งเป็นเพจที่มีความน่าเชื่อถือสูงเลยครับ ได้มีการออกมาบอกว่าข่าวลือเลขเด็ดเลขเจ็ดมาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นจากเพจอาเซียนวอลเลย์ก็อตซึ่งเป็นเพจที่น่าเชื่อถือได้พอสมควรเลยครับ โดยล่าสุดได้มีการบอกว่าข่าวลือเลขเด็ดเลขเจ็ดมาแล้วค่ะ ไม่ใช่เจ็ดเซียนนะคะ แต่เป็นเจ็ดนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในลีกญี่ปุ่น ตัวเลขนี้สายข่าววงนอกวงในวงเวียนใหญ่ ต่างเห็นตรงกันว่าน่าจะนิ่งแล้วมีหน้าใหม่ใส่กิ้งสองคน รอลุ้นสโมสรเปิดตัวค่ะ นี่ก็เป็นข่าวจากเพจครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเมื่อมีข่าวแบบนี้ออกมาแฟนๆชาวไทยก็ลุ้นกันสนั่นเลยครับ โดยมี keyword สำคัญก็คือหน้าใสกิ้งก็เป็นหน้าใหม่ที่จะไปร่วมเล่นในลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเรามีการวิเคราะห์สองคนที่น่าจะเป็นมีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับสาวไทยของเราหลายๆคนแฟนๆชาวไทยหลายคนก็อาจจะพุ่งเป้าไปที่ออมศศิภาพรหัวเสากับนุกนิกณัฐนิชาเซตเตอร์ของเรานั่นเองครับ เพราะว่าสองคนนี้ดูจากประสบการณ์ต่างๆ ก็น่าจะมีโอกาสสูงที่สามารถไปลุดเล่นในลีกต่างประเทศได้อย่างไม่ต้องห่วงอะไรครับ เพราะว่าประสบการณ์นั้นมากมายอยู่แล้วสำหรับการโลดเล่นในวงการวอลเลย์บอลนี้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ว่าข่าวนี้สรุปแล้วจะเป็นอะไรยังไง ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีดาวรุ่งคนใหม่ๆที่แฟนๆทายกันเหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าดนพร น้องแบมแบม ซึ่งแอดมินก็รอลุ้นเช่นเดียวกับทุกคนครับ ถ้าหากข่าวนี้เป็นข่าวจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย ที่เราจะได้เห็นสาวไทยคนใหม่ๆเพิ่มอีกสองคนได้ไปลุยเล่นลีกญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามก็ต้องรออย่างเป็นทางการจากสโมสรครับ แล้วก็รอลุ้นไปด้วยกันว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวจริงหรือไม่ แต่แอดมินเชื่อว่าก็น่าจะมีโอกาสพอสมควรเลยครับ รอคอยไปด้วยกันครับ